มาวันนี้เรามาดูเทคโนโลยีที่ช่วยในการรักษาคนไข้กันครับ คนไข้เนี่ยพบว่าเป็นมะเร็งตับครับ มาผมให้ดูฟิล์มคร่าวๆ ก็ตรงนี้คือก้อนนะครับ ที่อยู่ในตับครับ ซึ่งก้อนเนี่ยก็คือตัวมะเร็งตับนั่นเอง ก้อนขนาดใหญ่กว่า สาม เซนจี้ไม่ได้ ก็เลยต้องมาทำ TACE ครับ TACE คืออะไร TACE คือ Transarterial Chemoembolization การไปให้ยาเคมีบำบัดเฉพาะที่ครับ แต่วันนี้เนี่ยผมจะพิเศษกว่า ผมจะให้ดูเทคโนโลยีที่ช่วยในการรักษากัน ซึ่งเทคโนโลยีนี้นะครับ ผมจะสแกนคอมพิวเตอร์ซ้ำครับ ออกมาเป็นภาพ สาม ดี ภาพ สาม ดี เนี่ยจะหาตำแหน่งก้อนได้ชัดเจนมากขึ้นครับ และตัวเครื่องเนี่ยยังสามารถคำนวณหาเส้นเลือดที่มาเลี้ยงตัวก้อนได้ด้วยครับ เมื่อผมได้เส้นเลือดแล้วเนี่ยก็หนึ่งเลยประหยัดเวลาในการหาเส้นเลือดครับ สอง คนไข้ก็ได้รับการรักษาที่ตรงจุดแม่นยำครับ ชัดเจนว่าเส้นเลือดไหนที่มาเลี้ยงก้อนกันแน่ ถ้าใครต้องการให้ผมพูดเทคโนโลยีนี้